สวัสดีครับ พีเพผมวันนี้ PrePlay จะมา Q&A กับการตอบคำถามที่เพื่อนๆหลายคนถามพีมาเยอะมากผมกับมือถือตัว TCL 305G กับมือถือที่พีซื้อมา 2,400 บาทครับ บางที่โปรโมชั่นมันอาจจะมีขึ้นมีลงเนาะแต่เอาจริงๆราคามันลงคือตอนนี้คือราคาไม่เกิน 3,000 บาทครับ 2,990 บาทนี่แหละ ถ้าพี่ผมกดโค้ดได้ช่วงนี้ก็คือราคามัน 2,500 2,600 ก็ถือว่าคุ้มค่าครับ ส่วนตัวซื้อมา 2,400 พี่จะขอแนบลิงก์ในการสั่งซื้อด้านล่างคลิปนี้ให้ผม เป็นลิงก์ที่พี่ซื้อมาเนาะ บางทีเราค้นหาอาจจะไม่เจอสินค้าตัวนี้เนาะ เดี๋ยวพี่ผมจะทำการปักลิงก์ให้ผมก็คือกดผ่านลิงก์พี่ผมเป็นของที่พี่ซื้อมาเองผม วันนี้พี่จะมา Q&A หลังจากที่พี่ใช้งานสมาร์ทโฟน เจ้าตัวนี้ผมกับมือถืองบตัวนี้บอกเลยว่าคือสเปคให้มาคือสุดยอดมาก TCL 305G ครับผมสเปคพี่จะขอเกริ่นก่อนว่าสเปคเป็นไงบ้าง เพราะว่าหลายคนไม่เชื่อว่าเฮ้ยสเปคตัวนี้มันให้มันจริงๆหรอ กับที่เป็นสเปคของหน้าจอครับ หน้าจอบอกเลยว่าสู้แสงคือสุดยอดมาก ซึ่งพีออกงานในที่กลางแจ้ง คือหน้าจอตัวนี้ผมมันสู้แสงถึงบอกเลยว่า คือนินของมันคือนินที่ไม่ได้ไก่กาครับ คือตัวสะท้อนของแสงออกมาบอกเลยว่านี่ครับหาดพีผมตอนนี้ไฟคืออยู่ตรงหน้าพีผมตัวแสงปะทะ หน้าจอก็ยังประมวลผลของสีสันของภาพออกมาได้อย่างชัดเจน หน้าจอ AMOLED ครับผมตัวนี้บอกเลยว่าเป็นหน้าจอที่มีคุณภาพมาก 6.7 นิ้ว บอกเลยว่าตัว refresh ของหน้าจอถึงแม้ว่าจะเป็น 90 Hz แต่ feeling ในการ touch ถือว่าดีมากครับผมตัวนี้เนาะเป็นหน้าจอแบบ Full HD Plus ซึ่งมีคอมเมนต์หนึ่งถามพี่ว่าหน้าจอมันดูเป็นอะไรไหม มันดูมีความ smooth มีอะไรไหม แล้วมันก็ 60 Hz ในปี 2004 มันเพียงพอไหมเอาตรงนะคำถามนี้ถามเยอะเหมือนกันว่า หน้าจอผมจะซื้อดีไหมครับ 60 Hz สำหรับพี่นะบอกเลยว่าพี่ใช้งานมาตัวนี้จะเกือบเดือนแล้ว รู้สึกว่าหน้าจอ 60 Hz สำหรับพี่นะตอนนี้ ถือว่าเพียงพอมากๆนะครับ แล้วก็skin tone ของหน้าจอบอกเลยว่ามันสู้แสงดีครับ เวลาเราถ่ายรูปใช่ไหม เช่นพีจะถ่ายรูปผมในที่กลางแจ้งเห็นไหมครับว่ามันจับโฟกัสของใบหน้า แล้วหน้าจอผมแสดงผลของหน้าจอ AMOLED ออกมาได้อย่างสมบูรณ์แบบครับ แล้วก็การโฟกัสบอกเลยว่ามันจับใบหน้าของเราได้อย่าง work ตัวกล้อง 50 ล้านนะบอกเลยว่ากล้องคือสุดยอด อันนี้ขอชื่นชมตัวกล้องครับว่ากล้องคือสุดยอดมาก อันนี้ไม่อวยผมตัวกล้องเนาะ คนถามเยอะเหมือนกันว่ากล้องให้มา 50 ล้านเนี่ย สเปคเหมือนสเปคแบบยี่ห้อจีนหรือเปล่า เอาจริงนะ บริษัทจีนต่างๆ คือทำมือถือตอนนี้สเปคกล้องบอกเลยว่าดีมาก มันจะเป็น Xiaomi เนาะ Oppo Vivo Honor อย่างเงี้ย คือแบรนด์มือถือชั้นนำเรื่องกล้องบอกเลยว่าตัว TCL สามารถสู้เรื่องกล้องได้ คือพีแปลกใจมากนะที่คนถามว่าเรื่องกล้องมันอาจจะแบบไม่ค่อยดีใช่ไหมคือทุกคนจะเกินคาดในเรื่องกล้องครับคือพีก็เกินคาดเหมือนกันว่ากล้องมันดีมากครับกล้องหลัง50ล้านพี่จะขอถ่ายให้ดูเลยตอนนี้พี่จะขอจับเป็นโหมด Portrait นะครับผมซึ่งทุกคนจะว้าวเหมือนพีว่าโหมด Portrait มันทำหน้าชัดหลังเบลอได้อย่าง work มากครับนี่ บอกเลยว่า Portrait ทำหน้าชัดหลังเบลอได้อย่างสุดยอดครับแล้วก็เห็นไหมครับว่ามันเป็นมือถือที่ทำ Portrait ได้อย่างดีมากซึ่งหลายคนบอกว่าเฮ้ยกล้องหลัง50ล้านเนี่ยให้มากลัวเป็นแบบไก่กาเอาจริงไม่ได้ไก่กา คือคุณสมบัติในการใช้งานสับพีบอกเลยว่ากล้องดีมากกับคำถามเลยว่ากล้องดีไหม confirm ครับว่ากล้องหลังคุณสมบัติบอกเลยว่าสุดยอดครับนี่ครับก็จะเป็นถ่ายแนวนี้เนาะนี่ครับถ่ายให้ดูเลยอันนี้คือถ่ายแนวนี้นะผมนี่ปึ๊บ เดี๋ยวผมถ่ายให้ดูเลยครับผม นี่ คือทำ Portrait บอกเลยว่าสุดยอดมากครับผมในการทำ Portrait เป็นมือถือที่ทำ Portrait ดีมากครับดูครับคือแบบความแบบสีสันของภาพอ่ะแต่ก่อนมันเปิดตัวคือ 7,990 บาทแต่บอกเลยว่าตัวนี้คือ สุดยอดกล้องหายห่วงครับสับพีบอกเลยว่าตัวกล้องเซ็นเซอร์ให้มาทุกอย่างคือเป็นอะไรที่ perfect ครับแล้วก็มีเลนส์ตัวเลนส์ depth เลนส์ macro ในการถ่ายรูปและมีฟังก์ชันผมนี่ครับมี super macro มีฟังก์ชันต่างๆบอกเลยว่าครบมากมีโหมดวิดีโอมี slow motion ด้วยแล้วก็พี่ชอบมากคือ slow motion ครับซึ่งคำถามนี้ก็ถามเหมือนกันว่าถ่าย ตัวที่เป็นพาโนรามาเนี่ยมันโอเคไหมพี่ผมบอกเลยว่าพี่ถ่ายให้ดูตอนนี้เลยว่าทุกคนอาจจะไม่เชื่อพี่เนาะแต่พี่จะขอถ่ายดูว่าพาโนรามามันเป็นไงบ้างเนาะครับนี่ครับ ดูนะทุกคนจะว้าวครับ อันนี้พี่ถ่ายพาโนรามาผมดูครับ แบบเร็วๆเลยให้ดูปึ๊บเสร็จแล้วนี่ครับคือมันมีการตัดขอบอะไรที่ลงตัวมากครับเป็นมือถือที่ถ่ายพาโนรามาบอกเลยว่าสุดยอดอีกรุ่นที่พี่รู้สึกว่าประทับใจในเรื่องกล้องครับแล้วก็กล้องหน้าครับกล้องหน้ามันจะมีเลนส์ที่เป็นเลนส์วายครับเลนส์วายในการรับองศาที่เป็น96องศาครับคือมีเลนส์ที่เป็นแบบดูครับดูครับว่ามันมีเลนส์ที่เป็นแบบสุดยอดมากกล้องหน้านี่ครับ นี่ครับกล้องหน้าจะมีความวายครับซึ่งความวายตรงนี้มันอยู่ที่96องศาครับเวลาเราถ่ายใช่ไหมนี่ ครับมันจะมีความวายของมันได้อย่างชัดเจนมากครับอันนี้ขอชื่นชมจริงๆครับว่าความไวของเจ้าตัวนี้คือเป็นมือถือที่สับพีนะ มันใช้งานดีอ่ะแบบถ้าของหมดนี่ขออภัยจริงๆนะผมก็ดราม่าว่าของหมดเพื่อนๆต้องกดไปดูลิงก์เพราะว่าบางทีร้านเติมสต็อกนะครับผมบางทีมันมีของเพื่อนๆลองไปกดลิงก์ครับผมถ้ามีของกดเลยไม่ต้องไปทำอะไรครับคือถ้ามันของก็คือของมันหมดถ้าไม่มีแต่ถ้ามันมีของรีบไปกดในการสั่งซื้อเลยนะครับ บอกเลยว่าเป็นมือถือที่ใช้งานได้ดีครับผมในเรื่องกล้องแล้วก็ที่คนถามมาเยอะกันว่าเล่นเกมเป็นไงบ้าง ตัวนี้ชิปให้มาคือเป็น Dimensity นะผมตัว 700 5G 5G ในการรับสัญญาณของ AIS ของ True สำหรับพีก็ support ได้ทั้งหมดครับ เพราะว่าพีไปใส่ซิมของ True ของ AIS ก็สามารถใช้งานได้อย่างเพียงพอมากๆครับ จับสัญญาณถือว่าดี TCL เนี่ยจะเก่งเรื่องการจับสัญญาณแล้วก็หน้าจอมือถือที่มันสวยงามครับ แล้วก็ body ครับ body ในการดีไซน์ครับ ซึ่งคนถามเยอะกันว่า พี่ครับ body มีความแข็งแรงไหม เอาตรงนะ body มีความแข็งแรงแล้วก็น้ำหนักของ body บอกเลยว่าสุดยอดมากครับ คือ body มีความแข็งแรงจริงๆนะ แล้วก็ส่วนที่ผมสามารถนำไปแตะผ่านสมาร์ทโฟนมี NFC ด้วย เวลาส่งรูปภาพเวลาแตะเราไปแตะแบบบางทีเราไปอยากไปจ่ายเงินเงี้ยมันก็ support ได้อย่างง่ายเลยครับผม แล้วก็ตัวนี้มันเป็นฟังก์ชันของตัวภาษา Thai ผมมีในการตั้งค่าภาษา Thai นะ ซึ่งหลายคนถามมาเยอะว่าของผมทำไมไม่เป็นตั้งค่าภาษา Thai ครับ ง่ายๆผมไปที่ในการตั้งค่าภาษา Thai ครับ มันมีนะครับผมระบบนี่ครับระบบไปที่ระบบครับ แล้วก็มีภาษาครับผมตรงนี้นี่ครับ ตั้งค่าแล้วไปที่ระบบครับ ระบบแล้วไปที่คำว่าภาษาและการป้อนข้อมูลครับนี่ครับมีภาษา Thai 100%นะครับยืนยันอีกทีว่าภาษา Thai 100%จริงๆนะครับเพื่อนๆซึ่งหลายคนไม่เชื่อมันก็จริงๆครับภาษา Thai 100%แล้วก็พี่บอกเลยว่าเป็นสมาร์ทโฟนที่ใช้งานดีมากแล้วก็หน้าจอบอกเลยว่า ให้หน้าจอ 10 เต็ม 10 มีค่า DCI-P 300%ด้วย คือเป็นอะไรที่ work มากครับ ซึ่งคำถามนี้ถามเหมือนกันว่า มันสามารถเชื่อมต่อผ่านพอร์ต 3.5 ได้ไหม คือมีรูหูฟัง 3.5 นะครับ ตัวนี้ไม่ต้องซีเรียสลำโพง 1 ตัวนะครับ ตัวนี้นะครับลำโพง 1 ตัว มีพอร์ต 3.5 เนาะให้เราเรียบร้อยครับผมตัวนี้เนาะ ซึ่งบอกเลยว่าพอร์ตคือดีมากครับ แล้วผมตัวนี้มันสามารถเพิ่ม micro SD card และผมตัวนี้ได้สูงสุดคือ1เทราไบต์มันเป็น hybrid SIM นะ ช่องหนึ่งใส่ซิม ช่องหนึ่งใส่อีก 2 ซิมก็ได้ หรือว่าเราจะเปลี่ยนช่องซิม 2 เป็นตัว micro SD card ซึ่งให้มาถือว่าโอเคมากผมสับพี่ขออ่านคำถามนี้ก่อน Android ตอนนี้เป็น Android เวอร์ชันอะไร 12 นะครับ แต่รู้สึกว่า 12 ก็เพียงพอครับ ในการแบ่งหน้าจอสามารถแบ่งได้ คำถามนี้ก็ถามเยอะเหมือนกันว่าแบ่งหน้าจอได้ไหม ซึ่งมันสามารถแบ่งหน้าจอได้ผมเพื่อนๆ นี่ครับ คือแบ่งหน้าจอได้ผมตัวนี้นะครับ นี่ครับ แล้วก็สามารถใช้ Multi Window ได้ด้วย คือพีว้าวมากว่ามันสามารถใช้ Multi Window ได้ด้วย แล้วก็แบ่งหน้าจอได้อย่างง่ายดายครับ นี่ครับ คือแบ่งหน้าจอได้อย่างง่ายดายแล้วก็มีฟังก์ชันต่างๆ ให้เราครบมากมายครับ แล้วก็นี่ครับ Multi Window ก็มีให้เราครบเลย ซึ่ง Multi Window เป็นอะไรที่สุดยอด คือมีอันนี้ครับผมมีหมดเนี่ย เป็นหมวดที่พีชอบมากครับแอปพลิเคชันครับ ซึ่งมันเป็น Multi Window ที่เราให้ใช้แอปพลิเคชัน บอกเลยว่าสุดยอด อันนี้คือบอกเลยว่าใครใช้อันนี้ คือแบบคือมันดีอันเนี้ยคือแบบสุดยอดมากครับ คือมีการหมุนมีการสลับมีการหยุดทำงานด้วย บอกเลยว่า work work สุดยอดครับ ตัวนี้เป็นมือถือที่ใช้งานง่ายแล้วก็สแกนนิ้วมือครับ ถือว่าสำหรับพีนะ ถือว่าในการปลดล็อกผมสแกนนิ้วมือ ถือว่าทำงานได้มีความ smooth ครับ คือเป็นอะไรที่แบบ work มากครับนี่ครับ เมื่อกี้ผิดนิ้วครับนี่ครับ เห็นไหมว่ามีความเร็วครับ เพื่อนๆถามมาเยอะเหมือนกันว่าด้านข้างปลดล็อกนิ้วมือได้จริงไหม ไม่ได้ให้มาแบบไก่กา คือปลดล็อกนิ้วอื่นไม่ติดครับ แต่ถ้าเราสแกนนิ้วไหนมันก็นิ้วที่ของเราครับผมในการทำงาน แล้วก็สแกนใบหน้าครับบอกเลยว่าเร็วมากนี่ครับ สแกนใบหน้าโคตรเร็ว คือเป็นมือถือที่ใช้งานได้ดีมากครับ พี่ก็ขอจบคลิปในการที่พี่เอามา Q&A แล้วก็รีวิวว่าผมบอกเลยว่า คือพี่ลงคลิปให้ดูเพื่อย้ำอีกครั้ง คนถามมาเยอะพี่ตอบไม่ทัน พี่ทำเป็นคลิปให้เลยครับผมสวัสดีขอบคุณครับ อันนี้คือซื้อมาเองรีวิวเองงดดราม่าว่าจะอวย ร้านไม่มีความเกี่ยวข้องในการอะไรทั้งสิ้นบริษัท TCL ไม่มีการเกี่ยวข้องกับพีงดดราม่าว่าจ้างอะไรทั้งสิ้น ซื้อมาเองรีวิวเองครับ อย่าลืมช่องพีรีวิวด้วยความจริงใจครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เดี๋ยวพี่จะขอแนบลิงก์ในการสั่งซื้อ วันนี้เจ้า POCO F M6 ก็ราคาครับ 3,200 อันนั้นก็สเปคดีพี่จะขอแนบลิงก์ในการสั่งซื้อรีบไปกดเลย 3,200 นะครับผมบอกเลยว่าตอนนั้นก็คุ้ม แล้วก็ตัวที่เป็นแบบว่า ที่คนชอบนะที่พี่ว่า ROM ดีก็คือตัว Xiaomi Redmi Note 13 ราคา 4,900 ราคากดโค้ดลดอีกตอนนี้ก็คือ 4,500 บอกเลยว่าคุ้มมากๆนะครับผมเป็นมือถือที่คุ้มจริงครับ พี่จะขอแนบลิงก์ในการซื้อใต้คลิปนี้รีบไปกดนะผมบางทีโปรโมชั่นอาจจะ หมดอย่างเงี้ยผมสำหรับนี้ขอบคุณครับ